สวัสดีค่ะอย่างสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะ
ไปเล่นไหนอะคะ
ขึ้นขึ้นลงลงไหม
อ๋อ
จับ
โอ้
จ้า
หิมะเต็มเลย
จุ๋ยนายบอกว่าพี่จุ๋ยทำนี้ได้ไง
ได้ ดูไหม
ลงจ้า ทำไมมันตึงขึ้นอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่ปรับตรงนี้จะปรับไหม
ไม่ปรับ
เออไม่ปรับ ระวังหน้าที่แม็กเอล
โอ้ยแต่ตรงนี้ใช่ เก่งมาก เออ อ่ะ อ่ะ
ต้องดันอันนี้ให้ออก
ใช่ ยังไม่ต้องเก่งตัว
ดันไม่ออก
ใช่ของคิวเป็นการ balance นะคะพี่พี่ดูนะ
อ่ะ โอเคค่ะ
โชว์โชว์เก่งท้องใช่ไหม มันกล้ามกล้ามท้องขึ้นแล้ว
อุ้ย
เก่งมาก
เก่งมาก
พี่หน่อย
เก่งมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณกัปตัน กัปตันครับ
สวัสดี
ไปประเทศไหนครับ
เกล
กัปตันเกลครับ
เอ้ยเออ ไม่ทำเครื่องบิน
แล้วแล้วใครจะเป็นผู้โดยสารนะทีเนี้ย
พี่
เอาพี่วัดเป็นผู้โดยสาร โอเค น้องเกลเป็นกัปตัน ได้ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมโอเคค่ะ
ไปเลย ไปเลยเจ้าหนู
อุ้ย
ติดขาพี่อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว พี่โดนเลย
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ไปเลย ขับเครื่องบินสิจ๊ะ เครื่องบินตกหลุมอากาศ
ตกหลุมอากาศ โอ๊ยจะล้มแล้วตกหลุมอากาศ คุณหมอปั๊มหัวใจมาปั๊มหัวใจแล้วปั๊มหัวใจแล้ว
น้องเกียวเป็นกัปตัน
อ๋อ น้องเกลเป็นกัปตันไม่ใช่คุณหมอ
แล้วใครเป็นคุณหมอ เฮ้ยไม่มีคนขึ้นเลย
อ๋อโอเค ขึ้นขึ้น ขึ้นเครื่องแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้มันลำนี้ไปแล้ว
เอาลำนี้อ้าว ตกเครื่อง เอาพี่บัตตกเครื่องแล้ว ต้องทำยังไงอะคะ
ไปขึ้นลำใหม่
เอาไปขึ้นลำใหม่
นี่คือลำใหม่
ขึ้นอันนี้คือลำใหม่ยังคะ กัปตันเกลขับลำใหม่แล้ว
นี่คือลำใหม่
โอเค
ตกหลุมอากาศ
ตกหลุมอากาศอีกแล้ว
เครื่องบินตกหลุมอากาศอีกแล้ว ช่วยด้วย ไปกันต่อ
โอเค ไป
เก่งมากไปกันต่อ
ถึงเนี่ยไปไหนเนี่ย
ถึงแล้ว
โอ้โห
ไม่เก่งเงี้ย
สุดยอดเลยอ่ะ พี่กิ่งไม่ทำไม่ได้เลย
ไปเกลไปเครื่อง
สบายใครนะเกล
เปิดไฟใครอ่ะตอนนี้
โอเค